สินเชื่อเพื่ออุปโภคบริโภคเนี่ยนะครับ ซื้อสินค้าเป็นสินเชื่อที่มีวงเงินสำรองนะครับ คุณสามารถที่จะนำไปใช้จ่ายเนี่ยนะครับ ได้ทันท่วงทีของจังหวะชีวิตเลยทีเดียวนะครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ไม่ว่าคุณจะนำไปใช้จ่ายอะไรเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถใช้จ่ายได้ตามต้องการนะครับ วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ หรืออนุมัติได้ ห้า เท่าของรายได้สุทธิ โดยที่ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ หรือมีบุคคลค้ำประกันเลยนะครับ ซึ่งมันเหมาะมากนะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำทุกระดับทุกอาชีพด้วย สินเชื่อบัตรเงินสด Prima Card นะครับ จากธนาคารออมสิน เขาคิดดอกเบี้ยตามจำนวนเงิน และจำนวนวันที่เบิกใช้จริงนะครับ ซึ่งหากไม่ใช้เนี่ยนะครับ ก็ไม่คิดดอกเลยสักบาทนะครับ บัตรเงินสดตัวนี้นะครับ สามารถทำรายการถอนเงินสดได้นะครับ ที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารทั่วประเทศ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยเพียงแค่คุณนะครับ เลือกประเภทการถอนบัญชีนะครับ เป็นบัตรเครดิตเท่านั้นครับ บัตรเงินสด Prima Card เนี่ยนะครับ เขามีเงื่อนไขเพียงคุณอายุ ยี่สิบ ถึง หกสิบ ปี อายุงานนี้ หก เดือนนะครับ และ หนึ่ง ปีเนี่ยนะครับสำหรับผู้ประกอบกิจการทั่วไปนะครับ ซึ่งจะสามารถที่จะสมัครได้นะครับ ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ สินเชื่อทุกอย่างไม่ได้ง่ายเหมือนกับการพูดนะครับ ฉะนั้นความจริงเนี่ยขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแหล่งบริการนั้นๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ